เข้ามาเข้ามาคือกูจะบอกไว้ว่าเว้ยที่ที่ตอนนั้นเข้าไปตายเนี่ย คือกูตั้งใจเว้ยใช่ไหมไหมแบบเดี๋ยวมันไม่ลุ้นไง
อ่า อ๋อคือตั้งใจใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
เออมึงเข้าใจกูด้วยเว้ย
แล้วแล้วแล้วมึงจะว่ากูทำไมทั้งนั้น
แล้ว โผล่มากูเจอไอ้เหี้ยตัวเหี้ยที่มันเกาะรถแล้วเพื่อนกูยังไม่ทันทำอะไรเลย
กูไม่ต้องทำอะไรก็รอ
นอนอยู่บ้านอย่างเดียว
แต่เรารอความตายอย่างเดียวเลย
แม่งมีอีอีแมงมีแมงดาอยู่มันมีแมงดาคานอยู่
อืม มึงไง
โพงอะ
เพื่อน อ้วนอ่ะไอ้อ้วนอ่ะ
แล้วมึงดังเหี้ยโอ้ เอ บี ซี
โอเค
เคลียร์เคลียร์ซอมบี้ในบ้านด้วยน้อง โผล่มากูไม่ได้ทำอะไรเลยกู
ใครต้องเคลียร์วะ ต้องเคลียร์ด้วยเหรอ มีปัญญาไหมมีมือมีตีน
มีสัตว์ มหาเทพอย่างกู
ซอมบี้ร้องแหว่ เลี่ยงชอบ
มันทำไมอ่ะมันทำไมไม่ได้เอ่ยอ๋อโอเคมีซอมบี้ โอเคคานละ
อ้าว ฮานาตะอิซึกะเป็นกุเต มาปืนเพื่อน
แง่แง่
มาปืน ปืนนะปืนปืนพี่น้องครับ
เออมันก็ยิงเป็นทางนะ เออลืมไปแค่ไหนไม่เห็นนะ มาเดินมาเดินไป มาแรก ไปเว้ยเดินทางก่อนจะมืด
เรื่องนี้ขอดูกระสุนงอน
ปืนพก ปืนพกพอเหี้ยอะไรนะ
ปืนนะปืนไม่ไหนปืน
นั่นกูเอาเวิร์กช็อปนะ
พอเข้าได้นี่ ห้องรอยตัดใครยิงอะไรวะ
เอ็น พี ซี มันยิง tower
เขาก็ออกทำมะพร้าวเผาเลย
เต็มหน้ามึงไปดิ
อืม เอฟซียิงดอง
เต็มหน้ามึงไปดิ
เพื่อนแป๊บนึงนี่ลูกซองกระสุนไม่มีอ่ะเพื่อน
เต็มหน้ามึงไปดิ ดูร้อยหลาร้อยหลาดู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 เออเป็นไง
ทำอะไรอ่ะ
ร้อยหลาลูกส่งร้อยหลา
มีอ้วนปะอ้วนอ่ะอ้วนอ่ะ
ยิงแตกไปแล้ว
เฮ้ย อะไรนักหนาในแถวบ้านมึงเนี่ยฮะ มีตะโกนด้วยสครีมเมอร์ก็มี
ไม่รู้อะ ตามตาม
มีมีบึ้มด้วย อะไร
ไปเร็วเดินไปภารกิจหามึงช้าหมอบไปเยี่ยหมอบไปเลยมึงอะ
บอกทำไมวิ่งดิ วิ่งดิเอวิ่ง
ไม่ร้อยหลามันยิงไม่โดนวะปืนพกอะ
มีปืน
แย่งกูอีก ทำไมไม่แบบมี Boomer สักสิบตัวอะไรเงี้ยโผล่มาคนเดียวอยากยิงกันนะ
เฮ้ยไม่ตาย
เป้าแม่งสั่นอะเหี้ยทำไงมันเป้านิ่งวะ โอเค
ว้าย
หลังมึงไอ้เหี้ย ลุกขึ้นมาพอง
เฮ้ยมันมันมาแล้วอ่ะมันมาแล้ว
ใครมาไอ้เหี้ยกระตุกควยเลยวะ
ซอมบี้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 ทหาร
โหลดผีไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่ดูดูดู
เหี้ยอะไรว่าแล้วโหลดผี
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
แม่งลูกซองดีกว่าว่ะแม่งไม่เหมาะอ่ะปืนพกอ่ะ
ตกเหรอ
I should take that screamer out from a
ไม่เห็นโหลด ผีโหลดอะไรเลย
กูลืมไป
distance.
อืมอืมเป็นไงเป็นไง เฮ้ยมันมันตะโกนแล้วอ่ะมี Boomer ด้วยอ่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
แม่งเอ้ยเอาแตกไปละ มือใครยิงแตกวะเฮ้ยใครยิงเหี้ยอะไรกระเด็นอะ เฮ้ยใครยิงเหี้ยอะไรกระเด็นอะ ทำไมมันกระเด็นถอยหลังอย่างนั้นอะ
โหดเนี่ยโหดโหด รู้จักเปล่า
โหเหี้ยอะไรสัตว์ใครยิงเหี้ย กูใช้ใช้ลูกซองไม่ไหวแล้วตอนนี้
อุ้ยอุ้ยโหเห็นกางเกงในผีเลย
ลูกกระหม่าโพง ยิงยังไงยิงไม่ตาย
ยิงไม่โดนไม่ใช่ยิงไม่ตาย
I'm exhausted. I need to rest.
ตรงนี้มีออร่าควันน่ะมีหัวใจด้วย
ยิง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 อย่างเดียวไม่ยั้ง
วิ่งวิ่งงั้นไปโอ้ใครอะ
เออว่ะใช่ว่ะ
เฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยเวลาคนเขาปกติเข้าใช่ไหมเขาจะเข้าทางประตูเว้ยแต่กูอะ
The air is making my eyes burn.
เป็นเจ้าของเซิร์ฟ ที่ไม่ปกติเว้ย เ
Must be a
อืม
ข้าทางหน้าต่าง
plague hawk nearby.
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืมอืม
เอา
This place is looking fun.
เน่เป็นไงโหดปะ
เฮ้ยมีเพื่อนวิ่งไปหาแล้วนะ
ให้สิบให้สิบ
มันก็อยู่คนเดียวแล้วกันให้
ยิงทิ้งเลยหัวแตก หัวแตกไปหัวแตกไป อ้าวเหี้ยเออ ไปเน็ตชิมไปดิ เติมกระสุนพรุ่งนี้ไหมล่ะ
เฮ้ยไปหาทำไมเนี่ยหือ
โอ้ยชิบหายแล้ว อืม อืม
ไม่ต้องวิ่งมาวิ่งไปเลยไม่ต้องวิ่งมา
อืม อืมหัวแตกหมดหัวแตกหมดหัวแตกหมดไอ้น้อง
โอเคครับผม เฮ้ยอะไรมันวิ่งมา
ได้ทั้งวัน เติม เติมเติมผลแบบ
เฮ้ยยิงไม่ทันอ่ะ เฮ้ยโอ้มามาเต็มเลยอ่ะ
โอ่งอะไรของมันวะ โอ้ย ฝั่งประตูพอมันเปิดแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยววิ่งมาทำไมตรงนี้ไปไกล
อือ
เอาแต่มันไม่พังตรงนี้วะ ปืนพังแล้วอ่ะ
โอ้ยเย้ยกูโดนกัดอีกแล้ว เก้านาทีมึงเก้านาทีกูจะเป็นซอมบี้
เจอกันเจอกันเจอกัน
มีเป็นเดทไหม
เปิดรู้จักเหรอ
มึงยิงมันเหี้ย โอ้
ว้าย
โอ้ยกูจะเป็นซอมบี้อะไรเย็ดแม่งเออ
โอ้ย
กูมีเวลาเล่นแค่สิบนาทีกันเด้อ เออมึงไอ้สัตว์ มึงเติมเร็วๆ อืม
โอ้แตกแตกแตก
อืม มึงมึงแตก กูจะปิดประตูทำไมเนี่ยมีเป็นเดทไหมโอ้โห จินาลีนมึงทำไมทำไมเนี่ย
มันไม่ได้พังสักทีวะ
มันไม่แตกสักทีวะ
สุดหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Screamer Screamer Screamer
โอ้ยเหี้ย แม่งเอ้ยนี่นะมึงหุบปาก เออมีเป็นเดทไหมมีเป็นเดทไหม
อ่านี่นี่นี่ bandage อ่ะให้ให้นะให้อ่ะให้อันเดียวพอ
มีเพนมีฉันเพนว่ะเฮ้ยตูตี
Sorry, can't carry that.
โอ้ยติดโอ้โหติดเชื้อ
กู drop นี่ก่อนเฮ้ยเพื่อนเอาทุนคิดไปดิ
คุณคิดอะไร
นะ first aid kit เนี่ยมันจะกลายเป็นซอมบี้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยทำยังไงอะ
That's not going to fit.
เก็บสิ
เก็บอะไรวะ
Too much more exposure and I'll be
แค่วันแรกก็ไม่ไหวเร็ว
แปดนาทีกูเหลือแปดนาที
คุณเหลือเวลาแค่นั้น คุณก็ทำอะไรไม่ได้
โอ้ตูตีกูเสียดายมาก ไอ้ควายเอ
เหลือ้
ย ไอ้กูโดดข้ามไม่ได้อีกต้องเหนื่อยขนาดไหนโดดข้ามไม่ได้
ไปเร็วๆ
ไปไหน
กลับบ้านกลับบ้านก่อน
กูไม่มีร้านหมอไอ้สัตว์
ก็ไปสร้างดี
ไม่ได้มันเที่ยวไม่พอขายขายทิ้งเหรอ ขายบ้านทิ้งขายไง destroy เงี้ยได้ไหมกูกูได้วัตถุดิบคืนไหมถ้ากู
ไม่ได้
destroy อ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เว้ย
นู่นพ่อมาขอลายเซ็นหน่อยเหี้ยเป็นสิบเลย
พอใครอีกอะ
พ่อของพ่อของพ่อไอ้สัตว์ มึงไปตั้งด่านนู่นไอ้เหี้ยเออ
ตายแน่มึงอะตายแน่มึงอะ
โอ้ โอ้ ขาหนาโพง เหลือไรหกนาทีฟินิกซ์แม่ง
โอ้ยโอ้ย
อย่า เอื้อนกูอย่าเอื้อนกูมึงก็คานขอทานไปอีกดอกแม่งเอ้ย
โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
ฉันเพนแป๊บกูฉันเพนแป๊บ
นะ เห็นไหมนะ
เออ painkiller เนี่ยเต็มหลอดแต่กูไม่หายไอ้เหี้ยเลือดอ่ะ
เหลือกี่นาที เหลือกี่นาที
อีกหกนาที ไป โอ้ยกูอีกห้าทีเพื่อนนี่ห้าทีกูจะกลายเป็นซอมบี้เพื่อน ช่วยกูที
เออ
เพื่อพ่อมึงอะ
ถึงบ้านละดีจังเลย
แล้วมึงจะขึ้นไปหาพ่อมึงเหรอเอ็มซีไอ้เหี้ย เอาไว้ คุย ยาเยอะให้กูให้กูส่ง quest อีกหน้าหี
ไอ้หน้าหี
เอาแล้วมึงกลับไปไวยังไงโอ้ย
เรื่องหนีขอให้บอก
ไอ้หน้าหี
ไอ้สัส
โอ้
จอ
ยกินยา เหมือนไอ้นี่กินกัญชาแล้วกูทำให้กูวิ่งต่อได้เหี้ยถุงกัญชาแน่เลยเหี้ย
อันนี้นี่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 อ่าอันนี้ใช้ได้เปล่าไม่รู้นะเอาลองไปดูดิ
โอ้ยกูจะตายหาคาทุ่งหญ้าแล้วตอนนี้
ก็มาดีบอกให้วิ่งมา
พอคุณดาวทองกูเวลแรกไอสัตว์
อ่านี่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  ใช้ได้ป่ะดูดิ
เหี้ยอะไรเนี่ย มันได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
ไม่ได้กดใช้ไม่ได้เลยสัตว์
เหรอ
เอา med kit med kit มีไหม med kit อะ
ก็บอกว่ามันไม่มีก็บอกให้สร้างไอ้นี่ไง
สร้างเหี้ยมาเที่ยวไม่พอ
มันคราฟได้ไม่ใช่เหรอ ฮะ
กูจะตายหาแล้วอีกสี่นาที กูจะต้องจัดจาน และชิมอาหารให้เรียบร้อย
นี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่
กูปืนพกเก็บแต่กระจอกปัด
มีพอดีเลยมีขวดหนึ่งพอดีเลยเว้ย
นี่เหรอ
อ่านี่เนี่ยอ่ะรถเชื้อรถเชื้อรถเชื้อ
รถเชื้อเหรอ
เออใช้ได้เปล่าดูดิ
โอ้กว่ามึงจะเก็บแมงดีเลยเป็นสิบวิ
หายเปล่า
โอ้โห มันไปทิ้ง เจ๋งจริงๆอ่ะ
โอเค
ยาน้ำดำตาเสือดาวกูได้ลุยต่ออีกครั้งหนึ่ง
ก็แล้วแต่
<laughs> อุ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
โดเรมอน
มึงยิงดีมึง ปรับเป็นซิงเกิลไม่ได้วะปรับไม่ได้หรอ
ไม่ได้
อ๋อได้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  เอ๊ะยิงมือปืนพกไงทั้งที่จริงเป็นปืนปืนกลปืนกล
โอเคแล้วแต่เลยตามไปเลยเพื่อน
แตกหนึ่งเว้ยแตกหนึ่งแตกสองเว้ย
ที่
โอ้โหแตกสามแตกสี่แตกสี่แตกห้า
เป็นไงเป็นไง
แตกหกแตกหก เป็นไง
ต่อไปก็จะเป็นมึงที่แตกอ่ะ
แตกเจ็ดเป็นไงแม่นแม่นยำแม่นยำมากแม่นยำมาก อะไรวะทำไมมันจัดของไม่ได้เลยวะเหี้ยแม่งวางระเกะระกะใช่ไหม
เฮ้ยหัวแตกว่ะหัวแตกอ่ะ
กูอยากให้มันตะโกนเรียกเพื่อนอะ มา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  ไหวแล้ว
มันใช้ได้ป่าวะ ไม่ได้อ่ะ
ตะโกนจนแบบต้องเลือดพุ่งออกปากต้องตะโกนหนักแค่ไหน ความพยายามเอ้ยแล้วทำไมซอมบี้เข้าบ้านกูอ้าวชิบหายแล้ว
ทำอะไรของมึง
เออเออ โอ้โห
อย่าอย่าร้องอย่าร้อง
ทำไมคุณต้องไป stealth เลยคุณคิดว่าคุณเท่
พูดมากไป
ตัวพี่
ติดเชื้ออีกก็รออีกสิบนาทีแล้วกันนะ
ตัว สิบนาทีเฮียคิวกูตายอุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง ง่า
มึงหารถก่อนไป ไอ้
นี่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  มาร์กไว้แล้วสามร้อยเมตร
มีด้วยเหรอตรงนั้นนะ
มีดิ medical kit เอา med kit มาดิ med kit ซ่อมรถมาดิ
ไม่ให้อะ
เฮ้ยเพื่อนระหว่างเดินเนี่ยอยากถามว่าเคยเคยดูหนังออนไลน์ไหมเพื่อน
หนังอะไรอีกอะ
หนังออนไลน์หนังอะไรก็ได้เพื่อน
ไม่เคยอะไม่เคยดูอะ
ไม่เคยไม่เคยดูอ่ะ
ไม่เคยดูหนังอะดูหนังไม่เป็นอะ
เฮ้ย เว้ย
ยิงทำเฮ้ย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 
อยากได้อย่างนั้นสักร้อยตัวแบบหมู่บ้านอะไรเงี้ย ได้ไหม
ก็อยู่ในบ้านกันเองแล้วกันนะ
แล้วก็ยิงแบบซุ่มยิงไง
เฮ้ยยังไงฝูงซอมบี้นะเอาเลยนะมีระเบิดตุ้มหนึ่งตัวแล้วก็มี
ไม่มีโมโลตอบเลยโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตะโกนสองตัวเลย โอ้ย
โอ้ยหนึ่งซอมบี้ก็เกิดต่อหน้าตาไปแล้วเจอกัน ตามสบายเลยเพื่อน
ตามสบายเลยเหรอรถอ่ะรถอ่ะรถอ่ะ รถอ่ะรถอ่ะ แม่งวิ่งไวอย่างวะเราด้วยดิเหงา ตุมตุมตื้อดื้อดึมตุม
ตามมา
ตุมมึงไปซ่อมรถเร็วพองมาเร็ว
เอาอะไรมา กลับไป
ซ่อมรถ จากรถควันขึ้นครับแค่มองครับจ้องมองเท่านั้นฮะ
กลับไปวิ่งแล้ว เลย
รถก็หายกลับเป็นเหมือนเดิมครับน้ำมันไม่มี <laughs> อย่า คุณครับ เขาไม่ขอลายเซ็นเราแล้วครับเขางอนครับเราวิ่งหนี โอ้คุณต้องเชื่อมั่นในการขับรถของผมนะ คุณเกี้ยวคุณเป็นตลกอะครับ โอ้โห
ตลกดิ
โอ้
ฮาไหมล่ะ
โอ้ มันขับยากมากเลยฮะ
ครับผม
เออมึงไม่ต้องพูด อ้า
เฮ้ยทูนคิดไม่มีทูนคิดไม่มี
หมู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 แน่แน่เป็นไง เออเลย เออข้างๆเลย
Plague crap.
เออ หลบเข้าหลังบังเกอร์ โอ้แล้วมึงโยดอย่างนี้เลยอยู่ อืมอืมอืม อืม เลี้ยงตัว กูยิงอะไรไม่โดนเลยล่ะ มึงวิ่งไปไหน กูอยู่นี่ไอ้สัตว์ โอ้ย นี่มึงไอ้สัตว์ ว้าว ลงไอ้เหี้ย รถกู ความไม่ถึงสิบนาทีโอ้ยโอ้ย ไอ้ห่าเหี้ยระเบิดไปแล้ว มึงรถสำนักกู กูยิงร้อยหลากูยิงร้อยหลา
มันวิ่งมาแล้วนะมันวิ่งมาแล้ว
กูยิงร้อยหลากูยิงร้อยหลากูโดนมั้ยเนี่ย
เฮ้ยยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเฮ้ยยิงไม่โดนมันหยุดก่อน
ตูตี
เฮ้ยยิงไม่โดน
เออเต็มหน้าไปดิเหี้ย โว้พ่อโว้แม่งลักลัก โอ้โหต่อยมี damage ตุ๊กปืนมี damage ตุ๊กปืนมี damage
มันมีอะไรด้วยอ่ะ
ทำไมรถกูกลายเป็นอย่างนี้เนี่ย เออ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 
เฮ้ยมันหยุด
ต้องยิงหัวมันต้องยิงหัว
ยิงยิงยิง ห้ามกระสุนหมด
ตุมตุมตุม ตุม ตุมแม่งถึกจังวะ อย่าวัวสเตลวัวทหาร ฟาดกระสุนมันมาแล้ว
เอาละ
มึงเจอลูกสองโอ้ แป๊บนึง
ตายยัง
ยัง ยังไม่ช่วยกูอีกไอ้สัตว์
เออมาถึงมึงก็ตายยัง
ยัง กูล็อกหลบกูเป็นมาสเตอร์จุก โอ้ยเหี้ยเว้ยวิดหลังกูไปนิดเดียวศูนย์จุดหนึ่งวิศูนย์จุดหนึ่งวิ
เฮ้ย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 
คลังแสงจะหมดคลังแสงจะหมดเฮ้ยเหี้ยเลยโอ้ยโอ้มึงเก่งเหี้ยนักหนาเนี่ย โอ้ยแม่งยังจะปีนไม่ขึ้นอีกโอ้ย ว้า ว้า ว้าเพื่อนช่วยกูด้วยเหี้ย
หนีหนีออกมา
เหี้ย เหี้ย
โอ้จบแล้วมึงนี่ ชีวิต ฮ่า
เอาแล้วทำไมมันมาเกิดไกลอย่างนี้แล้วเนี่ยโอ้โหโจกสองชั้นเลยเย็ดแม่เอ้ยเจอมีดเจอมีดตำกัวกูหน่อยเวนนี่นะโอ้ พี่ผมขอโทษ ผมขอโทษ พี่เดี๋ยวอู้
วิ่งมา
อู้ มาเฮียมันมาแต่กูเนี่ย โอ้ยยังจะปวดเสียเวลา search อีกเอารถกูยังขับไม่ได้เหรอ
ขับอะไรเราเอาอะไรซ่อมให้เรา
โอ้
วิ่งมา
ยเราด้วยเราด้วยโอ้ ย
ขึ้นไปได้มันขึ้นตรงหัวรถนู่น
น้องหัวร้อนเหรอ โอ้ยลงมาอีกแล้ว
มันไม่มาแล้วมันไปแล้วนะ ไม่ไปเก็บศพเหรอ
เก็บไม่ได้มันต้องรู้ด้วย
เออก็ก็ไปรู้ดิยืนยืนอะไรเห็นปะ
โอ้
ทำไมมันไม่ตายวะ
พันเป็นแดดแป๊บ แค่รูปแขนมึงก็หายได้สุดยอด แล้วคุณก็ไปเรียกมันเข้ามานะ เออกูก็ตายแกนะ เจ็บคอแล้วนะ <coughs> เล่น ผมตัวพี่
คิดโตกโดเกยกัน
พี่จะถึกไปไหนนะพี่โดนไปกี่นัดแล้วพี่ไม่ตายกะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายจริงเหรอ เฮ้ยมันเดินมาแล้วอะ
วี
เฮ้ย
วิทวีวิท
มีวิทย์อะไรแล้ว
ทำไมมันโอ้โห มันฉลาดขึ้นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะมึงดูดิ
วิ่งวิ่งสิครับพี่น้องครับวิ่งสิครับ
ไม่ไม่ไม่จะล่อมันเอารุดของ
ก็สุ่มหมดแล้วนะครับพี่น้องครับ บอกแค่นี้ครับ ถ้าคุณไม่รีบมา
ไม่เว้ยกูจะฆ่ามันให้ได้เว้ย
เอาเลยเหรอโอเคได้เดี๋ยวผมไป
ได้
อันโนแฮป
คลังแสงนี่มีเนี่ยถ้ามันไม่ตายกูเป็นตายแทนใช่ไหม
อันนิวแฮปอันนิวเฮ้ย
หืม หืมไอ้สัตว์ว้ายมันเลี้ยวอีกแล้ว เอาดิอ่ะดูดิมึงจะปีนขึ้นตามกูไหมอ่ะเอาดิ เหยียดแค่เอาวะ เอาวะพลทหารกูเอาละ ผมต้องรีบไปช่วย ผมต้องรีบไปช่วยลูกเรือ
ตามไปดิ ตามไปดิตามไป หัวอะไรมา
สปินครับ
นี่
โอ้โหมืด
นี่จุกจุก จุก
อืม
เอาละ
แต่ก็อุ้ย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 โดนกูฆ่ากูไอ้สัตว์นี่เนี่ยมัน วายเหี้ยกูกะจะไม่ตายแล้วนะ โอ้โหเฮียแม่ง หมดทุกอย่างในชีวิตกู
เออ เฮ้ยมันมีของ trade อะ rare trade อะเห็นปะ
ไหนวะ
นะสองร้อยแปดสิบเมตรอะ เหนื่อยแล้วเนี่ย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 มันกูเรียนเหนื่อยแล้วเนี่ย
ไหนวะแลเทด มั่วสายตาผ้ามัวไหมคุณโคม่านะตอนนี้
เฮ้ย ใช่มันกูจะโคม่าแล้วเนี่ยมาห้องมึงเลย
คุณอาจจะเห็นแบบ เออช่างมันเถอะ
เฮ้ยกระสุนก็ไม่มีเอาไงดีว่า ปืนก็พังเศร้าใจเอาชีวิต
ก็เวิร์กช็อปก็อัพให้แล้วด้วย